มาชมไมค์คันนี้กันนะครับ ก็ซัดไปครึ่งกว่าแสนแล้วนะครับ นี่นะครับสำหรับลูกสูบลูกหนึ่งนะครับ ถ้าวิ่งได้ ประมาณครึ่งแสนขึ้นนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับเนี่ยสำหรับเครื่องยนต์เครื่องหนึ่งนะครับ ที่เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องไม่เคยซ่อมไม่เคยเปลี่ยนอะไรนะครับเนี่ย ตอนนี้หัวเสียหัวหัวฉีดครับหัวฉีดก็ ถึงเวลาแล้วนะครับเนี่ยสกปรกนะครับ แล้วก็ ดำนะครับเนี่ยแล้วก็ทำงานไม่ดีแล้วครับ ไม่มีประสิทธิภาพแล้วครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ตอนนี้ นี่นะครับมาดู Honda Super Cub คันนี้นะครับ เนี่ยมาด้วยอาการบิดไม่ออกนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะดูไส้กรองไส้กรองตันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดู เช็คดูหัวชงหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวมาชมกันดูนะครับ การก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย เนี่ยบิดไม่ได้นะครับ เนี่ยบิดบิดไม่ได้เลย บิดบิดไม่ได้เลยครับ บิดจะดับอย่างเดียวครับ บิดไม่ได้เลยครับจะดับอย่างเดียวครับเนี่ย เนี่ย สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นหัวฉีดที่เราถอดออกมานะครับเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันดำแล้วก็สกปรกนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ เหมือนจะใช้อายุอายุใช้งานมานานนะครับ นี่นะครับ เราก็ถอดเช็ค สายน้ำมันตัวนี้นะครับ ต้องมีแรงดันที่แรงหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่มีด็อกเตอร์ด็อกแต๋วนะครับ ถ้าใครมีด็อกเตอร์นะครับ ก็เช็คดูนะครับ หรือเกวัดน้ำมงน้ำมันดูนะครับ ว่าแรงดันหัวฉีดต่างๆ ก็ใช้ได้นะครับ ตรวจเช็คดูนะครับ นี่ใครไม่มีเครื่องมือนะครับ ก็ดูสายนี้นะครับ สายน้ำมันต้องยิงปี๊ดปี๊ดนะครับ แรงดันต้องถึงนะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กต่อสายใช้หัวฉีด ตัวนะครับของแท้มามาลองดูนะครับ ของเทียมก็ไม่แนะนำไม่ใช้นะครับ ของของแท้จบกว่าครับเนี่ยเสียบปลั๊กเสียบอะไรเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็จะเสียบเข้าไปในร่องนะครับ ก็อย่าให้ดินสกปรกตกลงไปนะครับเนี่ย ก็จะมีน็อต เบอร์สิบนะครับ คู่นี้นะครับ ตัวเดียวนะครับยึดไว้ตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็เสียบหัวฉีดเข้าไปนะครับ มาลองดูนะครับ อ่า จะมีโอลิงตัวนี้นะครับ เนี่ย เช็คหัวลิง หัวท้ายด้วยนะครับ เนี่ย ใส่ให้ครบนะครับ ลูกยางลูกยางนะครับ แล้วก็ ใส่น็อตคู่นี้ลงไปนะครับ เนี่ย อ่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ นะครับ มาลองกันเลยนะครับ มาลองดูกันเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวปิดกุญแจนะครับ นี่ครับสตาร์ท อ่าติดแล้วนะครับ ก็เร่งขึ้นนะครับเร่งแล้วนะ อ่าสรุปว่าหัวฉีดนะครับมีปัญหานะครับนี่นะครับเปลี่ยนมาแล้วใช้ได้นะครับเร่งขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถอดกรองทำความสะอาดนะครับแล้วก็เช็คหัวเทียนแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ จากการที่ได้ซักประวัตินะครับคนไข้นะครับก็ ทำให้เรารู้อาการนะครับแล้วก็รู้สาเหตุที่จะซ่อมง่ายขึ้นนะครับ ให้ยาตรงโรคนะครับเนี่ย ใส่กรงใส่กรองแล้วก็ถอดมาทำความสะอาดให้นะครับเป่าล้างเช็ด ให้แห้งให้ดีนะครับเนี่ยปืนลมเป่ายิง นะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปเดี๋ยวจะเช็คน้ำมันเครื่องหัวทงหัวเทียนด้วยนะครับคุณผู้ชมประกอบเข้าไปเลย นี่นะครับการใส่ใส่กล่องมะกองรุ่นนี้นะครับก็ ใส่ไม่ยากนะครับให้เราหันคอมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็โยกคอรถนิดหน่อยนะครับแล้วก็ดันเข้านะครับมันก็จะง่ายนะครับ ที่เหลือก็ใส่ สกรูลงไปครับ สำหรับน้ำมันเครื่องรถคันนี้นะครับที่จริงก็มีอยู่นะครับแต่ รู้สึกว่าเปลี่ยนมาหลายเดือนแล้วนะครับก็ตอนนี้รู้สึกว่ามันเริ่มดำเริ่ม ขุ่นมากแล้วครับก็เลยจัด เป็นน้ำมันเครื่องตัวใหม่ไปให้อีกครับเพื่อประสิทธิภาพของ การทำงานของเครื่องยนต์นะครับ และเผื่อ วันข้างหน้าเราลืมนะครับเนี่ยก็ถือโอกาสเปลี่ยนไปเลยนะครับเนี่ยก็ได้ใช้ อันดีๆไปเลยนะครับเนี่ย เป็นของ Honda นะครับของรถคาบูเขาฉีดใช้ได้หมดเลยนะครับเนี่ย ใสๆนะครับนี่นะครับน้ำมันเครื่องเก่า อ่านี่เป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับก็เก็บไว้นะครับ ยังมีประโยชน์อีกเยอะนะครับเนี่ย ลมพัด พอดีทำงานมือเดียวแบบนี้แหละครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับซ่อมด้วยถ่ายด้วยนะครับ นี่นะครับเก็บไว้ในภาชนะที่ ใสสะอาดนะครับ ไม่ไปเทเรี่ยราดมั่วนะครับ เอาไว้หยอด โซ่หยอดบานประตูอะไรได้หมดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ตัวใหม่ก็ใส่ไปนี้นะครับตัวเก่าก็มาเก็บไว้ในภาชนะที่ สะอาดนะครับเนี่ย เป็นที่เป็นทางนะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานนะจ๊ะ อ่าจากที่สตาร์ทติดนะครับสตาร์ทติดขี่ไม่ได้นะครับมันบิดไม่ได้เลยนะครับบิดมัน บิดไม่ได้เลยนะครับมันดับนะครับแล้วก็มันติดเครื่องได้อย่างเดียวนะครับแล้วบิดไม่ออกเลยนะครับเนี่ย เราก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ไปด้วยนะครับกรองก็ ทำความสะอาดเป่านะครับ เบรกหน้าเบรกหลังก็เซ็ต ปรับเข้าให้มันใช้งานได้ดีนะครับโซ่สเตอร์ก็ตั้งให้เรียบร้อยนะครับเนี่ย หัวตรงหัวเทียนก็ทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ นี่นะครับกระบอกโช้คสองข้างแตกนะครับในซีลแตก ถ้าเซ็ตน้ำมันใหม่เปลี่ยนซีลล้างกระบอกโช้คใหม่ก็จะนิ่มกว่านี้นะครับเหมือนรถใหม่เลยนะครับเนี่ย อ่ะไม่พูดร้องร่ำทำเพลงเดี๋ยวจะพาขี่ดูสักรอบหนึ่งนะครับเนี่ย พาขี่ดูสักรอบหนึ่งนะครับพาไปขี่ดูนะครับ อ่า นี่เรากลับรถมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ไปดูเปิดสวิตช์กุญแจนะ ก็น้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเนี่ย อ่าครั้งเดียวติดเลยนะครับเนี่ย อ่าบิดได้นะครับ น้ำมันหมดครับเนี่ยน้ำมันหมด เนื่องจากน้ำมันในถังนะครับ เหลือน้อยมากนะครับเราไม่กล้าบิดออกไปไกลนะครับแล้วก็ไม่กล้าซัดหนักนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องเดิมๆนะครับบิดได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่กล้าขี่ไปไกลเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันเหลือก้นถังนะครับก็เลย ลองแค่ให้รู้นะครับว่า แล้วก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นผมจะไม่ใช้เลยครับเนี่ยรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะครับเนี่ยถือว่าใช้งานดีนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเนี่ยประหยัดน้ำมันนะครับเนี่ย ถ่ายมือหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ขับมือหนึ่งมันจะไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอัน จบนะครับนี่นะครับเทสให้ดูเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอดีน้ำมันหมดครับไม่กล้าขี่ไปไกลนะครับก็โอเคนะครับ เรียบร้อย นี่นะครับ ปกติรถมันก็ใช้งานได้ดีปกติแล้วครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นนี่ขี่ไม่ได้เลยครับเนี่ยดู เกียร์น้ำมันนะครับเนี่ย อันนี้คือ น้ำมันหมดนะครับน้ำมันหมด นี่ได้ส่องให้ดูเลยครับเนี่ย เกลี้ยงเลยครับเห็นแต่ลูกลอยนะครับเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นอื่นนี่ขี่ไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม นี่นะครับส่องให้ดูเลยนะครับ มันหมดนะครับ มองเห็นหรือเปล่าเนาะ นี่นะครับ เกลี้ยงเลยนะครับ เดี๋ยวอาการสะดุดนิดหนึ่งครับเดี๋ยวเติมน้ำมันใช้ก็ เติมน้ำมันสักครึ่งถังหรือเต็มถังก็จะ อยู่ในโหมดปกตินะครับ เนี่ย กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ เห็นเห็นแต่ลูกลอยนะครับเนี่ย ตกสุดเลยนะครับเหลือนิดเดียวนะครับน้ำมัน